เอาละครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby C ไงอีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับผมนี่มาอีกแล้วจ้าวันนี้มาในโหมด rank ครับผมนี่ มาเก็บเตียงฮนะ เอาเลยครับตอนนี้เราจะมาโดดกันที่บราซิเลียนะฮะนี่มันจะมีคนมาแบบ นัวเนียนัวเนียเก็บมิ่งบ่นี่หู เป็นเดล่ามาตอนนี้เราก็จะลงกันที่บลาบน บาบนโอ้โห มันกะหลายอยู่ตัวนี่มันสูมายังเหรอ มาเอาบุญดีเลยจังใดครับผม หาขวามไงเอาละครับจังหวะแรกเราก็จะไปหาปืนกันก่อนเลยดูหมดว่ามันจะมีคนลงนำว่าเฮ้ยสัวเฮ้ยโดดลงมาโดดลงมาเฮ้ยห้าขวอุ้ยมันได้ปืนดีว่ามันคืออุ้ยเลือดหายไป20เอ้าอุ้ยเก็บปืนหาขวเลี้ยวก็เลี้ยวมาถือครับผมนี่ใจเย็นใจเย็นโอ้โห หักเลี้ยวเลี้ยวหลายครับผม บักฮานะมันอยากถือลูกปืนบ่หรือยังไงมึงเพื่อประนำลงมาอันนี้ยังไงฮะข้างบนยังไม่ตามลงมาครับขออนุญาตเก็บปืนก่อนละกันนะมึงลงมาทำไม มึงลงมากับขี่แตกด้วยแล้วนี่เห็นป่ะนี่ลูกซองนี่ M1014 นะครับผมยังไงฮะยังไงมันแลนลงมาอย่างมึงแลนลงอย่างเรียบร้อยขี่แตกครับผม ไอหวันครับไม่ต้องสืบกันเลยทีเดียวเชียวผมมีอีกบอยมีอีกบอยของเธอเหรอเก็บปืนก่อนเลยครับผม มันมีตัวเดียวเลยวะ อาจจะมีตัวเดียวก็ได้ขอขึ้นไปเช็คก่อนจ้ะเอ๋ บอมีวะ เอาเลยครับไม่มีนะผมเราก็จะมาข้างล่างนะผมดูว่าข้างล่างจะเซิงกันอยู่ครับผมแล้วยังไงข้างนอกเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมึงใครเลยมึงแลนมาอย่างขี่แตกเรียบร้อยไปหวัน ไปเลยอีกตัวนึงเอ้าเหลืออีกตัวนึงอยู่นอกบ้านนะผมแล้วยังไงจังหวะนี้เอ้าลบลงมึงลบหลังบ้านดีเรียบร้อยขี่แตกอีกแล้ว เป็นได เป็นไดครับผมเกือบเบิร์ตี้ครับผม3 ตัว มันก็โหดเพอลูกพี่เวอร์ซันนี่สวยงามพระรามแปดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ขออนุญาตพันยาก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปกันต่อนะ มานะของไม่มีแล้วเราก็ไปต่อถ้าไปที่ข้างล่างมันขึ้นนำกันนวดวะ โอ้ มันบ่ธรรมดาตัวนี้ แสดงว่ามันพิเศษว่าซ่านเถอะห้าหัวเอาไม่เป็นไรครับผม ลงไปข้างล่างโอ้มีที่อัพเกราะด้วยนะครับขออนุญาตอัพเกราะกันก่อนเลยฮะ อ่ะได้กอสามแล้วจังหวะนี้เฮ้ยเหมือนจะมีตัววิ่งมาเอาบักคานี่แลนสวนกูเอาถือไปนัดหนึ่งมึงยังไงจังหวะนี้โอ้โหอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านแล้วยังไงโอ้โหหาหัวมึงมันตั้งไอ้ว่ามันตั้งว่าเดี๋ยวขอยัดหน้าครับผมเรียบร้อยขี้แตก ขี้แตกอีกแล้ว มันกระโหดโพดว่าสั้นเถอะห้าขวบมึงเอ้ยเอาละครับเรียบร้อยบักคาราเมลไปหวันอีกแล้ว เลียนไปบูผู้เดียวตายฮานะบอกมึงจะเจอว่าครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนจะได้ยินเสียงปืนโอ้เดี๋ยวโหหาขวดเดี๋ยวยิ่งกับมาถึงเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอามึงโดดออกมาจากโคโนเห็นอย่างเรียบร้อยไปหวันครับผมเอาลงไงเพื่อนดาวบักฮานี่ยืนยิ่งมูกูเรียบร้อยหัวรุด กระบาลโยกกันเลยทีเดียวเชียวผม สวยงามพระรามไปเอาบักฮานี่เฮ้ยมึงหยองไหนล่ะมึงหยองไหน เพื่อนเราล้มอีกแล้วห้าขวบอู้เรียบร้อยบ่ทันครับผม ไปหวันครับผมจังหวะนี้เฮ้ยมันแลนเข้ามาแล้วหลังบ้านหลังบ้านอันนี้ขออนุญาตซ้ำก่อนเลยละกันเรียบร้อยไปหวันมึงอย่าจือแล้วยังไงมันอยู่หลังบ้านวะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาระบึกเอาระบึกเอาระบึกว่าสั้นหามึง <laughs> หาขว เอาระเบิดดึกสันดอกเอ้ยยังไงยังไงเอามาคันนี่มึงเฮ็ดหยังเรียบร้อย ไปหวันครับผมนอนไปคุยคุยไปนอนลงไปนอนกับลากบกมงกันเลยทีเดียวเชียวครับผม โอ้โห มันโหดเกินฮะนะว่าซานเถอะหาขวามเงย สวยงามพระเป็ดเราก็ชุบเพื่อนไปครับบอกคาราเมล ตายแล้วก็ซุปแล้วก็ซุปแล้วก็ตายอยู่หันละบักฮานี่หาวหลายอะนะ มันหาวดองดองโพดนะ <laughs> หาขวเอาเลยครับเราขอฟาร์มของกันก่อนของมันจะเยอะนะเออสั้นเออแล้วก็ปล้นของเอามูกับมัดลาดของแล้วยิ่งไป เอาละครับไม่เป็นไร เราก็จะลงไปข้างล่างนี่เผื่อจะมีตัวให้ยิงนะครับเพราะว่าเมื่อกี้บักคาราเมลเนาะมันถือ ยิงอยู่นี่แล้วทีเนี้ยมันก็ไปนู่นแล้วทีนี้ดูเหมือนว่าคาราเมลกูจะโดนลูกปืนนะฮะ ถึงลุ่มเสื่องบ่นี่เฮ้ถ้าไปก็คงไม่ทันนะผมเรียบร้อยดาวไปในที่สุดครับผม มันหาวร้ายอะนะ เปลี่ยนจังได เปลี่ยนได ไปหวันเลยครับผมโอ้โหเรียบร้อยตายจ้อยห้าขวบ <laughs> เอา บัก GM มันอีกแล้วอ๋อไม่ใช่มันไปเกิดอยู่ตรงนู้นเหรอวะเฮ้ย หมูมันซุปจิวะ เฮ้ยยังวะเฮ้ยเดี๋ยวเรากลับไปชุบมันก่อนบักคาราเมลนี่ตายแล้วก็ชุบอีกเอ้าเพื่อนชุบแล้วนี่หว่า โดนเพื่อนชุบแล้วเราก็จะกลับไปเอาไอซ์บอลซื้อไอบอลก่อนไอบอลบ่มีห้าขวบ <coughs> เอา สวยงาม ขออนุญาตซื้อของแป๊บหนึ่งนะฮะ มันต้องเติมมันต้องเติมของแล้วเนาะ ซื้อสำเร็จสวยงามพระรามแปดว่าซะเถอะอ้าว ว่าจะซื้อของเราระเบิดก็ลงห้าขวบมึงนี่สิได้ไปใส่มาใส่จักเทือวะนี่ ปานคือจังฝนตกนะครับผมช่วงนี้พายุเข้านะผมขอให้ทุกคน ระมัดระวังตัวนะฮะใช้การใช้รถใช้ถนนก็ อย่าขับเร็วนะฮะถนนมันลื่นนะฮะฝนมันตกนะฮะเดี๋ยวก็ขี่แตกกิ้งคุลุนคุลุนลงขางทางเลยสิบอกให้อ่ะเอาละครับหลังจากที่ระเบิดมันลงเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปลัดทางมันนะผมเพราะว่าผมมีลางสังหรณ์ว่ามันจะมานะฮะมาดูมันไปใส่ครับผมจังหวะนี้ดูเหมือนว่าจะมีตัวมาจริงว่ะเฮ้ยมันโหดมามันโหดมาเขาหัวไปจังหวะนี้ทองตัวเรียบร้อยหัวหลุดเอาจังไงจังหวะนี้ตัวที่3เอามึงมาเถอะมึงเฉาไหนเพื่อนโอ้ยังไงเอาปาดไปไม่โดนอะไรเลยจังหวะนี้ยังไงเอายืนให้ยังยืนให้ยังเรียบร้อยขี่แตก ไปหวันกันเลยทีเดียวเชียวผมโอ้โห3ตัว3ตัวเอามันมี JW นี่หว่าไม่ใช่ GM นี่หว่าหรือกูตาลายหรือยังไง <laughs> หัวขออนุญาตซ้ำก่อนผมเรียบร้อย ไปหวันครับผม ไปหวันกันเลยทีเดียวเชียวจ้าอย่าเจอวะสวยงามเอา บักคานเป็นยังอีกเสียชีวิตยังอีกบ่เนี่ย ตายแล้วตายอีกแล้วโอ้ย บ่เฮ็ดขี่ม้ายังตายอย่างเดียวเนาะคาราเมลกู <laughs> หัวมึงเอ้ย เอาละครับหลังจากที่มันตายแล้วให้เพื่อนยืนชุบวงซะหน่อยนะฮะแล้วเราก็จะไปกวนหน้าดังซะหน่อยนะผมนี่ แล่นไปแล่นมาสิแล้ว แล่นคือจังแล่นสวนสัตว์ แล่นสวนสนุกไปจังซั่นละสวนสนามไปจังซั่นละ ห้าขว เอาละครับเราก็ให้เพื่อนชุบไปนะฮะ เราก็เวลาเฮาไปข้างเทิงดีกว่าเพื่อมีตัวยิงนะผมว่าเราก็จะกวนหน้าดังแถวนี้ก่อนเพื่อจะได้ชุบเสร็จนะเผื่อมันมีตัวมายิงเนาะ ไปเฮา ไปข้างบนกันดีกว่าเรียบร้อย ชุบเสร็จแล้วมาเฮาก็จะขึ้นไปตบัดชาเนีย บัดฮะเนี่ยบัดฮะเนี่ยเจ้า ไปเฮาอาจปู อาจเบ้า มีคนบ่ ไม่มีคนเลยว่ะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรฮะเราก็จะวิ่งไปนะตามทางของเรานะครับผมนี่เจ้า นี่ไม่บอ คลิปนี้ก็ลืมกดบันทึกอีกแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> ห้าขว ว่าสิเรียนธรรมดาชิวๆนะมันก็บ่ธรรมดาซะมันก็โหดโพดนะ มันก็โหดเกินนะ <laughs> สนักว่าเมื่อแล้ว เอาละครับย่องจะคล้องก็เปลี่ยนจากว่าดี <laughs> ห้าขวเอาไปเฮาไป จังหวะนี้ บักคาราเมลกูก็ไปลงทางพุ่นอีกแล้วไปลงไก่มูอีกแล้วแล้วก็ตายอีกบักคานี่ <laughs> ลงใส่ตายหันเนาะโอ้ย วางเป็นเทพเจ้าบ่ ยิ่งบ่ตายบ่หรือจังใหญ่นะครับผม แถวนี้มีคนหรือเปล่านะผมถ้าไม่มีเราก็จะเดินออกไปนะฮะเพื่อไปหาบักคาราเมล คาราเมลคาราเมลนะครับผมสวยงามพระเปียดเอาแลนไปต่อห้อง แลนคลุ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 นไปนี่ครับผมนี่ สวยงามเว้ย ในโดนไม่มีใครเลยนะ ก็ไม่เป็นไรเราก็จะเดินไปตามทางของเราผมเพราะว่าทางหุ่นบ่แม่นเขาขาตายเบิดแล้วบ่มันบ่มีแหม ถ้ามันมีมันคงวิ่งเข้าวงมาแล้วนะครับตอนวงแรกบีบเนาะเราก็จะอ้อมมา ทางฝั่งนี้นะครับนี่เผื่อว่ามันจะมีตัวให้เราแบบว่า เปิดหัวอะไรอย่างเงี้ย เอาเลยครับเราก็เจอรถแล้วเราก็จะขึ้นรถไปฆ่ามันดีกว่านะผม คันยางมัน ซ่านะมันต้องขี่รถตัว เห็นบ่นี่รถเอียงนี่รถสปอร์ตอย่างดีเนี่ยมันบ่ธรรมดาเด้คันละ800 ล้านพุ่นเด้เนี่ยบ่ธรรมดาเด้ลูกพี่ เฮ้ยมีคนชูปะ อันนี้ ยืนอยู่เป็นอย่างขอยัดเปิดกระบาดเอาบักคาขัว ตั้งไอ้ว่ามาสูเอาไม่เป็นไรผมขี่รถตำดากมาเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงตำเข้าไปเอาขี่แตกขี่แตกโอ้ยกูละสิขี่แตกเกาะกูหายเลยอ๋อไอ้ว่าก็บอกคาขัวเอา หากแตกเอ้ยยิงมันบ่ตายเกือบมันตายเองครับผมเกาะแมงแหกเลยฮะขวมเอ้ยย้อนยังตี ย้อนว่าปืนมันทะลุตัวนะ <laughs> กระสุนเลยไม่เข้าตัวผม แต่ว่าน้องก็ ปล้นคิวไปครับผมจังหวะนี้เอาไม่เป็นไรครับผมแล้วก็เจ็บของไป แล้วก็ขี่รถไปกันต่อนะผม ไปบ่ประคำไปบ่ ไปน้ำไอบอไอชิพาไปแบบ เงี้ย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 นะไปบ่ประคำเป็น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  5 ขวบไง <laughs> เอาไปครับผมไปกันต่อนะฮะจังหวะนี้โอ้ยยังไงทางนู้นเขาก็ใส่กันนัวเลยนะครับผมจังหวะนี้เขาก็จะไปนัวน้ำเขาแต่บ่นี่เหรอท่านบอไม่ตายเบิดจี ตายเบิดไปเฮ้ยไอซ์วอลครับผมขอยัดตำไอซ์วอลมันตายแล้วตัวนี้ โอ้ยลงไปคุยกับหลากม่วงแล้วตัวนี้ แล้วแถวนี้มีคนหรือเปล่านะครับ มีบนอมีบนอเฮ้ยยังไม่เห็นว่ะ แล้วทางนี้ล่ะมีหรือเปล่าเอ้ยข้างหลัง มันมีจุดแดงขึ้นนะผู้ชมเอ้ยยังไง ขออนุญาตเข้าไปจัดมันเลยแล้วกันขี่มาด้วยความเร็วแสงต่ำเข้าไปโดดยิงเรียบร้อยยิงบ่ทันละหาขัวถือลาดไปแล้ว เอ้ยอุตส่าห์ขี่รถมาด้วยความเร็วแสง แม่งเอ้ยมันได้คิวเลยมันได้ยิงเลยถือเขาปาดเอาขี่แตกครับผมเอาไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เรามีรถอยู่เราก็จะขี่เข้าวงไปเอาคิวอื่นก็ได้ตัว คนเป็นแสนนะผมนี่ หายิงคนอื่นเลยตอนนี้คนเหลือ20 กว่าคนนี่ ลบทีมเราออกเลย19เหมือนว่าจะเห็นคนลงมาตรงนี้นะเมื่อกี้นะยังไงครับผมอยู่ในบ้านบอกจ้าเอะอยู่ใส่ว่าเอาเดี๋ยวบริการเดี๋ยวมึงนางไงอย่างมึงนางไงอย่างเงินเรียบแล้ว ไปหวันครับผมว่าเริ่มนี่ละมันไปหวันเรียบร้อยอย่าจือวะ ไปหวันกันเลยทีเดียวเจ้าผมยัดนายอ่ะกันเลยทีเดียวเป็นไหนล่ะ มันก็โหดเกินฮะนะว่าซ่านนะหัวมึงเอ้ย เอาเราก็ไปล่ากันต่อครับผมเราของเธอมีคนว่าเอ้ย มีคนว่ะ มันมีคนว่ะท่านผู้ชมเห็นบ่นะเห็นบ่นะ มันขึ้นอยู่นะไอ้ต้นแดงๆเนี่ยนะมาเข้าจะขี่ขึ้นไปจักหน่อยนะครับผม เราก็ขี่ขึ้นไปดูอาจักหน่อยนะคะทางนี้มันมีคนอยู่บ่ โอ้ย หาหัวมึงเอ้ย รถเดินโน่นบ่ได้ <coughs> หาหัวกูแลนเอากันได้วะ <laughs> รถบ่มีแฮง เอ้ยปอบตำยางสูยังไงฮะทางนี้ มีคนหรือเปล่าดูเหมือนว่าเฮ้ยมันแล่นไปพุ่นเดี๋ยวโอ้ยบักฮันนะมันยืนอยู่ซื่อโอ้โหมันทำไมไม่เข้าหัวมาหาหัวเลยมึงเอ้ยเอาสามบักฮันนี่ก็ได้อุ้ยขนาดหัวมึงตายเลยเดี๋ยวเอายังไงเอาแลนออกมาเอาแลนออกมาอย่างเอาบักฮันนี่แลนออกมาจากไอ้บ่เอาอยากตายบ่อยากตายบ่เรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้ยังไงเอาตัวที่สองเรียบร้อยไปหวันแตกเบิร์ดตีครับผม เบิร์ดตีกันเลยทีเดียวจ้าเอ้ยมันเปลี่ยนยังไงล่ะเฮ้อ ขี่แตกครับผม แตกเบิร์ดตีเลยโอ้ยบ่ตายผู้เดียวเนาะแตกเบิร์ดตีเอ้ยว่าสันทอเอาเรียบร้อยเพื่อนก็ตายไปอีกแล้วเพื่อนถึกเสืองดาวไปจอยครับผมจังหวะนี้ยังไงฮะโอ้โหอยู่ข้างล่างนู่นไกลมากผมขออนุญาตจัดกับบักคานี้ก่อนยังไงมันมีกี่ตัวโอ้ยหาขวาสองตัวคันมีตัวเดียวกูโดดลงเลยได้เนี่ย <laughs> คุณหนีทันตัวคุณยูเห็นยังตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนใจเย็นใจเย็น <laughs> เฮ้ยบ่ได้เดี๋ยวแต่มันถือแต่มันลุ่มเปิดเฮานี่เฮาขี่แตกแล้วนี่ ขออนุญาตนะฮะขออนุญาต ตั้งหลักก่อนนะครับผม บักคานี่แลนมาเอายังไงเอาแลนมาอย่างเอาเข้าหัวไปดาวหนึ่งดาวหนึ่งจังหวะนี้ขออนุญาตซ้ำเรียบร้อยไปหวันครับผมจังหวะนี้ข้างล่างก็ยิงกันเอาเรียบร้อยดาวไปอีกรอบแล้วยังไงฮะดูเหมือนว่าจะมีตัวเจาะไอ้บอลไปเจาะไอ้บอลไปสับเข้าไปเอาสับเข้าไปสับเข้าไปยังไงจังหวะนี้สแนปไปสแนปไปโอ้โหเรียบร้อยไปหวันครับผมทนพิษบาดแผลบ่ไหวเอ้ายังไงแลมมาอีกแล้วยังไงวะเนี่ยเอามันตายแล้วมันตายแล้วเอาอะไรหนึ่งคิวครับผมเดี๋ยวยังไงสองตัวสองตัวเอ้ยพาตั้งไอ้ว่าเรียบร้อยถือรัดถือรัดก็ว่าไปถือรัดก็ว่าไปเอาปืนยิงมาเขายิงมาถึงยิงมาถึงเรียบร้อยโอ้ย ว่าที่ตายกูห้าขวบ โอ้ยมึงก็ตายยากแต่ว่า เงือดไหล แล้วไงอีกตัวนึงโอ้หลังไอ้วอหลังหินบ่แม่นหลังไอ้วอ ขอเต้นก่อนจังหวะนี้ <laughs> ลาดมูได้ครับผมนี่มึงลาดกูกูลาดขึ้นทันละครับผมเอาละครับตอนนี้เหลือ คนสุดท้ายแล้วจังหวะนี้ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ที่ไหนนะครับผมขออนุญาตเก็บของก่อนนะครับ อยู่ใส่มาเราก็จะเครถไปไล่ขี้ดากมันเลยไหมอ่ะ ข้างบนนี้มีหรือเปล่าผมขออนุญาตดูบนป้อมนี้มีหรือเปล่าไม่มีผมอ้าวมันอยู่ข้างล่างผมตัวหน้าเอ๊ะมันถือเปิดแล้วจังหวะนี้โอ้โหเข้าไป100ครับผมนัดละ25นัดก็เป็น100ครับผมยังไงเรียบร้อยตายหมอก ห้าหัวเมื่อตายหมอกจ่อย <laughs> เอาเลยครับเกมนี้ก็นัวอยู่นะฆ่าไป18ตัวปาด18ตัว บักโมเฮากับขา6ขา6 2เป็นเท่าใดนะโอ้32ตัวปาดตายเครื่องแมปพูดในสัวเปิดยิ่งยังกระโพดโพงโมบักแตงฟักแฟกแต่โมจิโยฮิวแต่สัว <laughs> เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็พอได้นัวนะ18ตัวนะยิงเอายิงเอายิงจนขี้หักในกันเลยทีเดียวเชียว เอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาโชว์ skill แค่นี้นะผม ช่วงนี้เพิ่งเข้ามือนี่หลังจากไม่ได้เล่นนานก็เล่นไปเล่นมามันก็เข้ามือเสือนะมันก็โหด เสือนะแต่ว่าไอ้วอยังไม่ค่อยออกได้สู จะเป็นฮามันอย่าง เอาละครับไม่เป็นไรครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ตามนั้นแหละครับ นัวอยู่สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะผมถ้าชอบฝากกดไลค์กดตามแค่นั้นแหละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย